แนะนำขั้นตอนง่ายในการขอคืนเงินประกันการใช้น้ำด้วย Line Official ภายใน สอง นาที เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน Line สอง เพิ่มเพื่อนโดยใช้ ไอ ดี Line at pwa Thailand หลังจากนั้นเพิ่มเพื่อนแล้วจะเข้าสู่เมนูนี้ คลิกที่รูปเพื่อดูขั้นตอนการลงทะเบียน สาม กดที่เมนูตั้งค่าการลงทะเบียน สี่ อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขหลังจากนั้นคลิกอนุญาต ห้า กรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จ คลิกลงทะเบียนเข้าใช้งาน หลังจากนั้นจะปรากฏข้อกำหนดและเงื่อนไข คลิกยอมรับข้อตกลง เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้น้ำ คลิกยืนยันข้อมูลการลงทะเบียน คลิกตกลงอีกครั้ง การลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำเสร็จสมบูรณ์